ครับผมก็สวัสดีนะครับผมยามเย็น เวลาดีสี่โมงเย็นนะครับผม สี่โมงกว่าๆแล้วแหละ ก็วันนี้ พามาตามหากระสูบน้ำแดง อีกแล้วนะครับผม
Okay.
นี้พามาอยู่ที่ท่ามะขามนะครับ ก็ จะมาเยี่ยม หลุมเสียวนะครับผม ท่านนะท่านใดเคยเข้ามารับชมแล้วก็จะรู้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวเข้ามาหรือเปล่านะ ตอนนี้สภาพน้ำเนี่ยแม่น้ำปิงน้ำแห้งมากนะครับผมแห้งมากกว่า ก่อนที่น้ำจะมาอีกนะ น้ำมาล้นฝายแม่น้ำเต็มเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งได้นะครับผมแล้วก็เนี่ยสภาพแบบนี้เลยปกติชายๆนี้ก็จะมีน้ำอยู่นะครับผม แห้งจัด โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับผม มีแดดบางๆด้วยวันนี้ ก็มาดูเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมเหยื่อ อ่า ปลั๊กดำตื้นนะครับผม ทรงมินนาวของน้าชาตินะครับผมงาน handmade นะ ขนาด สี่จุดห้า เซนครับน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กรัมนี่แหละ สี่จุดห้า กรัม ห้า กรัมนี่แหละประมาณนี้นะครับ โอเคอุปกรณ์ก็ชุดเดิมครับคัน Streamwork รอกสตาร์ดิกนะครับผม แต่สายเนี่ยเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดแปด แล้ว ตีไม่ค่อยออกเลยนะครับผมใส่เหยื่อตัวเล็กกว่านี้ตีไม่ออกนะ สงสัยต้องใช้กลับไปใช้ ศูนย์จุดหก เหมือนเดิมแล้วนะครับผม สี่จุดห้า เซนก็พอตีออกนะครับผมสายนี่เป็นของไดนามิกนะครับ แต่พอเจอ สามกรัมเข้าไปนี่ตีก็พอตีได้นะแต่มันทำระยะได้ไม่ไกลเหมือนเดิมนะ เนี่ยปกติตีเลยเนินน้ำอีก น้ำแห้งเยอะอยู่ครับ แล้วตอนนี้ก็ย้ายหมายนะครับผม ย้ายมาหลังท่าทรายอะไรสักอย่างนะ มันก็มีหลายท่าทรายนะครับแถวนี้ ไม่รู้ก็เรียกว่าท่าทรายอะไรนะครับผมภาพหมายโล่งๆแบบนี้ไม่ค่อยมีใครมาหรอกครับ ก็ลองมาดูครับผมก็เคยมาครั้งหนึ่ง นานแล้วแหละแต่ก็ไม่เจอตัวนะ นู่นมีใครตีอยู่คนหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปตามหากันตัวกันดู เผื่อจะมีหลงมาชายน้ำตื้นนะน้ำตื้นนะครับตรงนี้ ไปลุยกันครับ หมายสวยนะครับโซนนี้ โดนครับผม โอ้ยเมื่อกี้ นี่ครับผมตามมากัดเหยื่ออยู่ตรงนี้นะครับผม รู้สึกว่ากัดสองตัวด้วยเมื่อกี้ เติมเบรกนิดนึงครับไซส์ใหญ่อยู่นะ โอ้โหไม่ได้เปิดกล้องครับตีหยอกๆสองสามไม้นี่แหละครับ ใครจะคิดว่ามีตัวครับผม โอ้ยไซส์สวยเลยครับ อือหือ ใหญ่อยู่นะ น่าจะครึ่งโลได้ครับผม ว้าว ไซส์สวยเลยครับผมตัวนี้ โอเค แล้วถ่ายรูปครับ เก็บไว้ก่อนนะ โอเคเช็คดูแล้วไม่มีเพื่อนนะครับผมไม่มีเพื่อนก็จะปล่อยนะ ที่เก็บไว้ก่อนนี่คือกลัวมันจะมีพวกครับผม โอเคปล่อยไปโอ้ไซส์สวยอยู่นะ แข็งแรงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างนะครับตรงนู้นน่าตีมากเลย โอเคตามต่อครับ โอ้ย เป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับผม ไม่น่าจะใหญ่หรอกแรงน้ำครับ เนี่ยโอ้ยสนากหรือเปล่านะครับผม น่าจะเป็นสนากครับ เนี่ยมันแรงน้ำนะครับไม่ได้แรงปลาหรอก โอ้ยสนากครับ อยู่สนากตัวใหญ่เลย โอ้โหเต็มปากเลยครับผม เต็มปากเลย อือ โดนหน้าโดนหลังนะครับ จะถ่ายอยู่ดีๆไปกดผิดซะงั้นเมื่อกี้ ปล่อยเลยนะครับผม โอ้โห ดีนะเป็น single hook แม่มึงเจ็บหนักกว่านี้ ไปแล้วนะครับ เจอซาดรัว สุดยอดครับ ก็โอเคนะครับผมก็หลังจาก เจอปลาสนากแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลยนะครับ ก็รอดแห้วนะครับเย็นนี้ โอเคนะครับผม เดินหอบเลย คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผมก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ก็ที่เข้ามารับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกด subscribe ให้ด้วย ก็แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม